เฮ้ย ทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ย หมูเกาหลี โอ้โห นี่ เตาแก๊สเรา กระทะเรา นี่ยาย ผู้ใดอยากได้กระทะกดเด้อเนี่ย กระทะเกาหลี กระทะที่แบบ กินหมูย่างเกาหลี หรือว่าสิเอาไปแบบ ทอดไข่เฮ็ดอีหยังก็ได้ยาย แต่ว่าข่อยเอามาเฮ็ดหมูย่างเกาหลีดูดูหมูกระทงหมูกระทะจังซี้เห็นบ่ อุ้ยติดชีส <laughs> ใส่ชีสน้ำหุ่นนะใส่ชีสน้ำแต่ละชีสเฮานี่นี่นี่ชีสเห็นบ่ยายเป็นกระทะแบบดีเออเห็นไหมน่ากิน เห็นบ่กระทะอ่ะ พุ่นน่ะคือสิแซ่บหลาย ผู้ใดถ่าเตาแก๊สถ่าก็เด้อเอ้ยระวังมันไหม้นะเนี่ย เบิ่งกินในครัวจ้าชิวๆเลยจ้าสองพ่อลูกพุ่นน่ะ ผู้ใดอยากได้กระทะกดเลยย้ายเป็นกระทะกับหมูเกาหลี เป็นกระทะที่แบบว่าบางๆอ่ะเนี่ยนี่นี่เห็นบ่ บางๆแบบ โอ๊ยอยากกินเด้อมาเด้อมาเด้อกดเอากระทะเด้อสะใส่มือ <laughs> ที่ไปกินน้ำเขาก่อน